สวัสดีครับผมสายันอาจารย์เหอกู่ เจ้าของวิชาปัญจศาสตร์ ทางเลือกสุดท้ายของสุขภาพกับนานาสาระ วันนี้ผมมีผู้ที่มาปรึกษาชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อประทวนกิติวราภรณ์ครับ
คุณประทวนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว
ครับ
มีอาการอย่างไรบ้างครับที่มาพบ และปรึกษา
มึน มึนศีรษะไม่หาย
มึนมาตลอด
มึนตลอดมึนแบบแล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้
จำอะไรไม่ค่อยได้
ครับ
ได้ฉีดวัคซีนอะไรบ้างครับ
ฉีดวัคซีนไฟเซอร์กับอะไรเนาะอะไรนะสุดท้าย แอสตรา
แอสตราคือฉีดไฟเซอร์ก่อนหรือแอสตราก่อนครับ
แอสตราก่อน2 เข็ม
ครับแอสตรา2เข็มแล้วตามด้วย
ไฟเซอร์1 เข็ม
ไฟเซอร์นะครับ
ครับ
ซึ่งอาการชนิดนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมได้รับ ข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
คุณถือว่ายังโชคดีเพราะโดยปกติแล้วถ้ามีวัคซีน2ตัวนี้ มีปัญหากับทางสมองและหัวใจทั้งคู่อาจจะมีอาการน็อก
ครับ
เนื่องจาก อาการที่ไม่ทราบสาเหตุซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าโรคอุบัติใหม่ นะครับโรคอุบัติใหม่เนี่ยนะครับแม้กระทั่งไม่แสดงผล แต่ในระยะเวลา2ปีถึง10ปี นับต่อจากนี้ไป จะมีคนที่มีปัญหามากกว่าพันล้านคน ทางสาธารณสุขหรือทางการแพทย์แก้ไขยังไงครับตอบอะไรไม่ได้เลยว่าเป็นอะไร คุณประทวนไปตรวจสุขภาพหรือพบแพทย์แล้วบ้างไหม
เคยครับ
แล้วแพทย์บอกว่า
ก็หาสาเหตุไม่เจอ
ไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
หาสาเหตุไม่เจอทำไงฮะยาพารา แก้ปวด
แก้ปวด
นะครับ แล้วล่าสุดเท่าที่ทราบมาเนี่ยคุณประทวนถูกแมลงชนิดหนึ่งที่ว่า
แมงก้นกระดก
แมงก้นกระดก โดนที่หลังเท้า
ครับ
ปรากฏว่าเกิดการไหม้เกรียมจนกระทั่งติดเชื้อและต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลอยู่หลายวัน
ครับ ครับ
โรคที่เป็นโรคอุบัติใหม่นี้ มีผลกับตัวเขาเองและมีผลกับอาการอย่างอื่นบางรายเป็นเบาหวานโดยไม่ทราบสาเหตุบางราย คาดว่าน่าจะเป็นมะเร็ง
อืม
คาดว่า
ครับ
นะครับ ของคุณประทวนยังอยู่ใน ระดับกลางๆนะครับเป็นไม่เยอะถ้าเยอะกว่านี้ก็มีผล จะตอบว่าผลข้างเคียงคงไม่ใช่เป็นผลโดยตรงเลยครับ อาการเมื่อยไม่มีแรงเป็นไหมเป็น เหมือนกับ
ชอบมึนศีรษะ
ชอบมึนศีรษะคือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พออันนั้นโดยมากจะพบกับผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราครับ นะครับแล้วก็ได้รับวัคซีนไฟเซอร์นะครับทั้งสองตัว ถ้าเป็นแอสตราอาจจะมีผลมาทางเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนไฟเซอร์จะเป็นเรื่องของ การนำสารอาหารหรือออกซิเจนหรือวิตามินต่างๆไปเลี้ยงสมองค่อนข้าง มีจำนวนจำกัด นะครับทั้งๆที่เรากินอาหารเสริม ก็มีส่วนช่วยได้เยอะนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมพูดตามหลักการของ ปัญจศาสตร์ทางเลือกสุดท้ายของสุขภาพคือมันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วไม่มีทางเลือกแล้วนะครับตอนนี้เราค้นคว้าและศึกษามาเป็นเวลานานนะครับจนกระทั่ง ได้รับการ ยอมรับในระดับ1นะครับระดับ2ระดับ3ก็แล้วแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกล่าวได้เลยว่า โรคอุบัติใหม่นี้ก่อให้เกิดผลข้างเคียง หรืออาจจะเรียกว่าผลโดยตรงก็ว่าได้นะครับ ท่านนี้มีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับตามหมายเลขเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นะครับ อาจจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับครับสวัสดีครับ